ครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Q1 Gaming TV วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits กับ การรีวิวผลโมจิตื่นนะทุกคนนะ ก็วันนี้เราก็จะไป รีวิวกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูผลโมจิธรรมดาก่อนนะ ที่ยังไม่ตื่นนะทุกคนที่ยังไม่ awake นะ แป๊บนึงนะขอหาทางลงก่อนลงยากเหลือเกิน โอเคลงได้แล้ว ไปกันเลย ช่วงนี้ก็ สุดยอดไปเลยอะ โอเคนี่นะเราเอาออกมาแล้ว จะไปรีวิวกันทุกคน ไปอย่างรวดเร็วนะครับ speedrun โอเคนะหาที่รีวิวกันคนเยอะ นี่ผมบอกเลยนะว่าผลโมจิตื่นเนี่ยมัน สุดยอดมากสำหรับการ PVP นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลย skill แรกก็จะ skill แรกอะไรวะลืม skill แรกก็น่าจะเป็นปล่อยอ๋อนี่ไงมันจะเป็นปล่อย เหมือนไฟยักษ์หมัดไฟกำปั้นยักษ์กำปั้นไฟอะใช่ปะวะ น่าจะ แล้วก็มันก็จะปล่อยไปมันใช้1 mastery นี่ทุกคน1 mastery แล้วก็อันต่อไปก็ใช้100 mastery นะทุกคนนะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันก็จะควงเนี้ย เราปล่อยไปมันก็จะจับแล้วก็ทุ่มอย่างนี้ก็ดาวดู damage เอาได้นะ ต่อไปก็จะเป็น skill ที่ skill C ใช่ skill C ใช้200 mastery มันน่าจะเป็นแบบว่ามันจะกลิ้งไปแล้วก็ปล่อยทุ่ม ลูกตุ้มทุกคนนะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น skill V นะทุกคน skill V นี่ก็จะ เป็นแบบว่าถ้าไม่ตายโอ้ยโอ้โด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  นี่ทุกคนประมาณเนี้ยมันจะประมาณเนี้ย โอเคทุกคนก็มันก็ไม่มีอะไรมากมันก็ถ้ายังไม่ตื่นนะทุกคนเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนเก็บบอสไว้ก่อน เก็บไว้เป็นหนูทดลองกันโอเค skill F ก็ใช้50 mastery นะทุกคนมันจะเป็นการ กันเป็น skill แห่ง ใช้สำหรับการเดินทางนะทุกคน แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่หรอกมันก็พอได้ ไม่ได้เร็วมาก ไม่ได้เร็วมากเลยแหละ นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลย เราไปกัน ดีนะวันนี้ไม่มีใครมารบกวนเราเลยอะ โอเค skill ตื่น ถ้าทุกคน เบื่อการดูผลโมจิ ยังไม่ awake นี่ก็สามารถข้ามไปดูได้เลยนะ แต่ว่าบอกอะไรตอนนี้ เมื่อกี้ผมก็ spoil skill ไปแล้วแหละก็ skill F ก็จะใช้สำหรับการเดินทางนะทุกคน50 mastery เหมือนเดิมเลย นี่นะทุกคนแล้วก็เวลาชนนี่ก็จะมี damage ด้วยนะ แล้วก็จะทำให้พวกสิ่งกีดขวางระเบิดไปด้วยนะ แล้วก็ skill นี้ก็สามารถขับบนน้ำได้ด้วย ใช่มันขับบนน้ำได้ด้วยแหละทุกคน ขับบนน้ำได้จริงๆแล้วก็มีบอสไอ้อ๋อไอ้นี่เกิดด้วย ไอ้โดฟา โอเคทุกคนนี่มันก็ขับบนน้ำได้จริงๆนะผมไม่ได้หลอกเดี๋ยวผมเอาให้ดู โอเค กระตุกจิตกระชากใจมากเลย นี่ทุกคน นี่ขับบนน้ำได้จริงๆแล้วก็ไต่กำแพงได้ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูมันไต่กำแพงได้จริงนะครับ นี่ทุกคนมันไต่กำแพงได้มันโกงมากเลยแล้วมันก็แรงมากด้วย เดี๋ยวผมให้ดู โอเค skill แรกของผลโมจิก็จะเป็นนี่เลย ใช่แล้วก็มันจะเป็นตามสีฮาคิด้วยนะทุกคนถ้าคนใช้ฮาคิ rainbow มันก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ย skill แรกมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็โกงมากๆเลยแหละ มันก็ไม่โดนบอสด้วย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดู skill 2ก่อนนะ ระหว่างเราเนาะ skill 2เนี่ยมันน่าจะเป็นเนี่ยหน่อไม้ทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ หน่อไม้ขึ้นมาแล้วก็ลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าหน่อไม้ใช่ปะวะไม่รู้ช่างมันแล้วกันทุกคนนะ โอเคนี่เราก็จะนี่ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้เวลาต่อยมันก็จะแรงเราก็จะกระเด็นเลยแหละ โอเคมาต่อ skill 2 skill 2นะทุกคน เวลาเรากระโดดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะนี่มันจะเป็นอย่างงี้ปุ๊บนี่มันจะเด้งศัตรูมันจะเปลี่ยนการใช้ skill นะทุกคน ประมาณนี้ แล้ว skill 3นี่รู้สึกว่าน่าจะหลุดฮาคิราชันด้วยหรือมั้ง ไม่แน่ใจนะมันจะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ ตูมนี่ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้เลยโดยประมาณ ก็ ไอ้นี่ไอ้ skill F นี่ก็มี damage จริงๆนะ แต่ damage เบานะทุกคนแต่มันทำ damage ต่อเนื่อง แล้วก็ skill V นะทุกคน โอ้กระตุกจิตกระชากใจ skill V นี่จะประมาณนี้ นี่เลย นี่ประมาณนี้เลย skill V นี่นะทุกคน skill V จะประมาณนี้เลย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนแต่ผลนี้ผมคิดว่ามันน่าจะPVP ดีพอสมควรเลยนะ PVP ดีพอสมควรผมว่า ว้าว เดี๋ยวเรา ไปตีก่อนจบคลิปเราไปตีโดฟามิงโก้กันดีกว่า แล้วทุกคนนะก็ ถ้ากิจกรรม 1,000 sub นี่ทุกคนก็สามารถไปกดติดตามเพจได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะมาแจกรหัส เวลตันนะทุกคนนะ แล้วก็ <coughs> กดติดตามเพจแล้วก็ สามารถติดตามกิจกรรมในเพจได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ description แล้วกันนะ คนสามารถไป ติดตามได้ถ้าถึง 1,000 subscribe นะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะ โอเคทุกคนเรามาตีกันต่อเลย ฟามิงโก้ สุดยอดไปเลย skill มันสวยมากเลยนะทุกคน ผมลืมให้ดู skill อีก skill นึงทุกคน นี่ skill นี้ มันจะสามารถกดคลิกได้นะทุกคน คลิกปกติเลย คลิกเมาส์ปกติ คลิกหน้าจอปกติก็ทำได้นะ มันจะเป็นแบบว่า เนี่ยต่อยแบบนี้ได้เลยนะทุกคน นี่เลย นี่ 1 2 แต่มันจะ delay ช้านานหน่อยนะ แล้วก็ 3 นี่ประมาณนี้ทุกคน skill นี้ก็ไม่แพงมาก โดยรวมก็ การใช้ fragment ก็น่าจะประมาณโดยประมาณนะ ผมไม่แน่ใจประมาณ 18,500 นะ ผมว่าน่าจะใช่ประมาณนั้นมั้ง ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ โอเคทุกคนลองตีตัวฟ้าต่อเลย ผมยังไม่ได้แว่นมาเลยอะ ลูกครั้งนี้จะได้แว่นหรือเปล่านะ เย้เรามาตีกันเลย โอเคเราก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมเลย ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคทุกคนก็คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วตรงนี้ก็บั๊กด้วย เอ้าเกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้ผมบั๊กกับทุกคนทำไงดีอะ โอเคได้ละ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนก็ บ๊ายบายไม่มีอะไรแล้วไปแล้ว